ช่วงนี้อยู่ในช่วงของการจัดกิจกรรม Amazing Thailand Grand Sale สองพันสิบสี่ พร้อมกันทั่วประเทศนี่นะคะ วันนี้เราเลยไปพูดคุยภาพรวมจากทางด้านของคุณภานุวรมิตรผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานหาดใหญ่ค่ะ ที่เปิดเผยภายหลังการผนึกกำลังร่วมกันกับบริษัท Visa International ประเทศไทยจำกัด ในการร่วมการจัดกิจกรรม Amazing Thailand Grand Sale สองพันสิบสี่ ซึ่งเป็นมหกรรมลดราคาสินค้าระดับประเทศ เพื่อหวังกระตุ้นเศรษฐกิจและก็สร้างความเชื่อมั่นแก่นักท่องเที่ยวนะคะซึ่งในห้วงการจัดกิจกรรมตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมาจนถึงวันนี้นะคะ พบว่ามีห้างสรรพสินค้าในพื้นที่เข้าร่วมทั้งสิ้น หก ห้าง จากการสอบถามยอดจำหน่ายก็พบนะคะว่าแต่ละห้างเนี่ยมียอดจับจ่ายใช้สอยเพียงแค่จำนวนหนึ่งเท่านั้นเอง ยังไม่ได้ตามเป้าที่ได้วางเอาไว้ค่ะ จึงต้องเร่งร่วมมือกับทุกภาคส่วนในการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่หาดใหญ่เพิ่มมากขึ้น คุณภานุวรมิตรผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยบอกค่ะว่าอย่างในวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้นะคะ ทางททท.หาดใหญ่จะร่วมกับบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัด ในการจับรางวัลโครงการ Amazing Thailand Grand Sale สองพันสิบสี่ เพื่อที่จะให้ลูกค้าร่วมลุ้นของรางวัลมากมายทีเดียว ซึ่งนี่ก็เป็นถืออีกหนึ่งกิจกรรมในการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจช่วงนี้นะคะ แล้วก็บอกอีกค่ะว่าแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นอย่างตลาดน้ำหาดใหญ่ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวกระตุ้นสำคัญ ที่ทำให้นักท่องเที่ยวเข้ามาในพื้นที่รวมไปถึงการเข้ามาจับจ่ายใช้สอยในพื้นที่เพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ ไปฟังเสียงให้สัมภาษณ์ของคุณภานุวรมิตรผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานหาดใหญ่ค่ะ
เรื่องของ Amazing Thailand Grand Sale ที่เราจัดมาตั้งแต่วันที่ สิบห้า นะครับก็ก็มี ห้างต่างๆเนี่ยเข้าร่วมกิจกรรมประมาณ หก ห้างนะครับก็เท่าที่สอบถามห้างต่างๆเนี่ยมีการจับจ่ายใช้สอยแต่ก็ไม่ถึงกับมากนักนะครับแล้วก็ในวันเสาร์นี้นะครับเราก็จะมีการจับรางวัลนะครับของห้างเซ็นทรัลเฟสติวัลตั้งแต่บ่ายสองเป็นต้นไปก็จะมีจับรางวัลให้กับคนที่จะไปซื้อของที่ห้างนะครับทั้งหกห้างนะครับแล้วเราก็มาจับรางวัลร่วมกันที่ห้างเซ็นทรัลเฟสนะครับในช่วงนี้ก็จะมีรางวัลตั้งแต่ gift voucher ของททท.เองนะครับแล้วก็ของห้างมีสิ่งของหลายอย่างของห้างที่จะแจกจ่ายให้กับคนที่ไปซื้อของและก็ส่งคูปองเข้าชิงรางวัลนะครับซึ่งคูปองแต่ละคนที่เข้าไปจับรางวัลได้เนี่ยก็ไม่ต่ำจากห้าร้อยบาทด้วยนะครับก็เราอาจจะต้องมีการจัดกิจกรรมเรื่อยๆนะครับเพราะว่าหาดใหญ่เองเราก็ต้องยอมรับนิดนึงนะครับว่าตัวกิจกรรมก็จะเป็นจุดขายที่สำคัญในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับ แหล่งท่องเที่ยวเราก็ยังไม่เด่นนะครับแต่ว่าแหล่งท่องเที่ยวที่จะเปิดใหม่ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้ก็คือตลาดน้ำหาดใหญ่ก็จะเป็นจุดขายใหม่ซึ่งเป็นจุดขายหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็น่าจะช่วยในเรื่องของการกระตุ้นเรื่องของการเดินทางมาท่องเที่ยวและก็เป็นจุดขายเพิ่มให้กับนักท่องเที่ยวได้นะครับ
<laughs> ใครที่ไปจับจ่ายซื้อสินค้าในช่วงนี้นี่นะคะ ตามห้างสรรพสินค้าต่างๆ ถามเลยค่ะว่าห้างคุณเข้าบริการสำหรับกิจกรรม Amazing Thailand Grand Sale หรือไม่ ซึ่งถ้าเข้าร่วมแล้วก็คุณผู้ชมจับจ่ายสินค้าผ่านบัตรเครดิตหรือบัตรวีซ่าก็ยังจะได้ร่วมกิจกรรมนะคะ ในการจะร่วมรับลุ้นของรางวัลใหญ่ในช่วงของการสิ้นสุดกิจกรรม Amazing Thailand Grand Sale ด้วยค่ะ